รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอมาเถอะนะกันไหลแม่มา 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 โอมาเถอะนะกันไหลโอมาเถอะนะเอาไปเถอะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตามติดชีวิตลูกทุ่งครับ สัปดาห์นี้ผมเดินทางลงใต้ครับมาสืบค้นตำนานลูกทุ่งแดนสตอ เขาถือว่าผู้ชายคนนี้ครับ ไปโชว์ที่ไหนต้องมีคุณป้าคุณยายจูงลูกเด็กเล็กแดงไปดูคอนเสิร์ตของเขาเขา มั่นใจครับผมเองมั่นใจว่าศิลปินคนนี้ของผมนะครับ ต้องเคยโชว์ทุกตำบลทุกกิ่งอำเภอทุกแขวง ของถิ่นแดนใต้ไม่มีจังหวัดไหนไม่มีกิ่งอำเภอไหนที่เขาไม่เคยโชว์ครับเพราะว่าเขาคือตำนานที่นี่นั่นก็คือเอกชัยศรีวิชัย เย่เย่ นอกจากนั้นครับที่เดินทางมาตรงนี้ผมอยากจะรู้ว่า ทำไมเขาถึงเกิดเพลงหมากัดได้ทำอย่างไรเหรอผมรู้มาว่าตอนที่เกิดเพลงหมากัดเป็นช่วงที่เขาตกต่ำที่สุดในชีวิต คนตกต่ำที่สุดในชีวิตและทำไมถึงเกิดพลิกแล้วเกิดเพลงที่ดังที่สุดในชีวิตเหมือนกันอันนี้คือที่ผมสนใจแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องคือผมรู้มาว่ามีข่าวใหญ่ที่จะช็อกวงการช็อกคนทั้งประเทศโดยเฉพาะคนภาคใต้ที่เขาเป็นตำนานช็อกอะไรเกิดขึ้นอย่างไรเกิดขึ้นได้ในตามติดชีวิตลูกทุ่ง
ตามติดชีวิตลูกทุ่งวันนี้ เรามาตามติดศิลปินชาวใต้ขวัญใจมหาชน เอกชัยศรีวิชัย นักร้องลูกทุ่งแดนสตอ ที่มีความหลงใหลในวัฒนธรรม ผู้ส่งเสริมและผลักดัน คุณสมบัติอันล้ำค่าของภูมิปัญญาไทย ให้เป็นที่ยอมรับของผู้ชมทั่วประเทศ อาชีพนักร้องของเอกชัยศรีวิชัย เกิดมาจากการร้องเพลงที่ห้องอาหารจนกระทั่งได้มาเจอกับครูเพลง และออกอัลบั้มในเพลง พี่มีแต่ให้ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนต้องมาพบกับช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุดกลับไปร้องเพลงที่บ้านเกิด แต่เอกชัยก็ไม่ย่อท้อต่อความผิดหวัง มุ่งหน้าหันกลับมาทำเพลง และได้แนวคิดในการทำเพลงพื้นบ้าน มาแต่งเป็นเพลงลูกทุ่งอย่างเพลงหมากัด ในผลงานชื่อชุดลายไทย ซึ่งเป็นเพลงที่มาจากเพลงฉ่อยบวกเพลงอีแซวและทำให้เอกชัยโด่งดังมาจากเพลงเพลงนี้กว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่เอกชัยศรีวิชัยทำวงดนตรีที่ชื่อศรีวิชัยโชว์ที่เกิดมาจากการหันกลับมาจับไมค์ร้องเพลงลูกทุ่งอีกครั้ง ซึ่งเป็นวงดนตรีที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้อีกด้วย บนเวทีเขาคือศิลปินผู้กอบกู้ศิลปะของชาวใต้ จนได้รับความสนใจจากคนไทยมาแล้วทั้งประเทศ แต่หลังเวทีเขาจะคือใคร วันนี้มารู้กันในตามติดชีวิตเอกชัยศรีวิชัยครับ
ผมแดงแรงฤทธิ์หน้าชิดชมนักพี่ตกหลุมรัก จนหมดใจ จนหมดใจตาดำแก้มแดงเสน่ห์แรงจริงน้องผิวกายขาว
ตาเอ๋ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนากลางนะครับ จากสนามบินภูเก็ต เรามาอยู่ที่จังหวัดพังงาหรือพังฮา ที่เราหูจักกันอย่างดี และแน่นอนทำไมหุ่นจมูกอย่างนี้ ตอนนี้ครับนี่ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลครั้งแรกครับ หลังจากที่ศิลปินลูกทุ่งจะต้องนอนถ่ายภาพนิ่งอยู่ที่บ้าน ในช่วงฤดูฝน ตอนนี้เปิดฤดูหนาวครับ แต่ที่พังงาด้านนี้ไม่เท่าไหร่ มาดูด้านนี้ มาดูด้านนี้เลยนี่โอ้ยอย่าเพิ่งดูเยอะคันนี้มีญาติอยู่มีญาติอยู่ทางนี้ดูโอ้โห เมฆฝนมาครึมๆแล้ว เป็นแบบนี้ครับ นี่คือจังหวัดในแดนใต้มันจะเป็นแบบนี้ พี่เอกครับหรือว่าศรีวิชัยโชว์จะเปิดคอนเสิร์ตที่นี่แห่งแรกวัดนากลาง เรามาตามติดตำนานของที่นี่กัน โอมาธนากะไลแม่มา โอมาธนากะไลแม่มา เร็วๆอย่าช้า
โดยปกติแล้วพี่เอกก็จะต้องเดินทางมาถึงงานคอนเสิร์ตก่อนเวลา เพื่อที่จะมาตรวจตราความเรียบร้อยของเวทีคอนเสิร์ตก่อนทุกครั้ง ซึ่งเวลาขึ้นทำการแสดงก็จะอยู่ในช่วงประมาณสองทุ่ม แต่พี่เอกจะถึงประมาณสี่โมงเย็นนี่แหละครับ โอ้โห มาถึงก่อนเวลาตั้งนาน ผมว่าเราไปตามหาพี่เอกกันก่อนดีกว่า
น้องเห็นพี่เอกไหมครับน้องเฮ้ยสวัสดีครับพี่เอกครับ นี่ใส่ทำไมใส่ชุดทหารอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ใส่ชุดทหารพี่กำลัง ทำงานอยู่
โอ้นี่มาถึงพังฮาเลยอะ
<laughs> คุณอย่ามาล้อเลียนบ้านผมเดี๋ยวผมต่อยเปี้ยงเลย
โอ้โหสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เยี่ยมเลยขอบคุณมากที่ให้เราตามติดนะครับวันนี้
ยินดีเลย
นี่เป็นคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้ม
เปิดเปิดวันแรกเปิดวันแรกเป็นคอนเสิร์ตเปิดวันแรก
เปิดวันแรก เขาเรียกว่าเปิดอะไรพี่
เปิดครั้งแรกก็เรียกว่าปฐมฤกษ์
ปฐมฤกษ์
อืม
และเราก็ได้ร่วมกันตามติดพี่เลย
อ๋อเหรอพรุ่งนี้ไปด้วย
ไปด้วยไปหมด
โอ้ดีมากเลยอยู่กี่วัน
พี่อยู่พังงา
พังงา
พังงาภูเก็ตผมไปหมดเลย
ภูเก็ต
ใช่แล้วผมกลับยี่สิบแปด
ฮะ
อ่า
อ๋อดีมากดีมากดีมากเลยดีมากขอบคุณ
วันนี้เราบันทึกเทปก็คือวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเมื่อวานนี้
เป็นวันครบรอบสึนามิ
อ่าวันนี้เป็นวันครบรอบสึนามิสิบปีด้วย
ใช่ สิบปีเร็วมากเลยแป๊บเดียวอ่ะ
เนาะ
พี่ว่ามันไม่นานอ่ะแป๊บเดียวที่สิบปีแสดงว่าเด็กที่รอดจากสึนามิเมื่อตอนนั้นสิบขวบตอนนี้เป็นหนุ่มพอดีเลยยี่ยี่สิบ
ยี่สิบแล้วอ่ะ
เร็วเนาะ
เราสูญเสียในวันนั้นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่สูญเสียมากนะพี่
ใช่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 เพราะ
กระทบกับพี่ยังไงบ้างครับสึนามิคราวนั้น
เออ ช่วงแรกๆก็กระทบเรื่องของการแสดงเพราะว่ามันมันทำให้ ทุกงานเขาไม่ได้ให้จัดงานรื่นเริงเราจะต้องเป็นงานที่แบบ
อืม
อ่า เหมือนกับไว้อะไรอ่ะแต่พี่แต่พี่เป็นคนที่ลุกขึ้นมาปฏิวัติอ่ะพี่บอกว่าในขณะที่คนเศร้าเนี่ยเราควรจะต้อง
อืม
เอาบันเทิงเข้าไปกล่อม
จริงจริงจริง
เอาบันเทิงเข้าไปกล่อมเพื่อให้เขาแบบไม่ต้องคิดถึงเรื่องราวต่างๆแต่พี่ก็หยุดนานมากว่าตอนนั้นพี่ก็ต้องเอารถวงดนตรีของพี่เนี่ยขนของมาแจกอ่ะเอาของมาแจกชาวบ้านว่าพี่มาแจกด้วยตัวของพี่เอง
อืม อืมอืมโอ้สุดยอด
มามาด้วยตัวเองแล้ว
ทั้งหมดพี่มีทั้งหมดกี่ชีวิตครับศรีวิชัยโชว์เนี่ย
ในองค์กรนี้ก็น่าจะประมาณสัก สักสองร้อยกว่าๆร่วมสอง
ใช้คำว่าองค์กรเลยอะ
องค์กร
สองร้อยชีวิตนี่ศรีวิชัยโชว์แบบนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
ว้าว
คือมันจะมีทุกทุกแผนกครับแผนกแรงงานแผนกไฟ
เออ
แผนก เสียงแล้วก็ แอล อี ดี ที่สำคัญที่สุดมันจะมีพวกกราฟิก
อ๋อ อ๋อ
เรื่องของกราฟิกเข้ามาทำงานเยอะมากน่าจะเป็นวงลูกทุ่งวงแรกอะที่ได้ใช้พวก
เออ
พวกกราฟิกมาช่วยเรื่องของของโชว์
โชว์ให้มันดูอลังการเหมือน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเราได้ดูรายการโทรทัศน์ด้วยอ่า
ใช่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 มันก็จะเป็นเป็นใช้ใช้กราฟิกทำหมดเลยคือมันไม่มีแค่จอเดียวมันมีห้าจอ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็
อย่างศรีวิชัยโชว์ถ้าเกิดเราจะแบ่งเป็นที่บอกองค์กรเนี้ยเราแบ่งมีแผนกอะไรบ้างครับ
มีแผนกเรื่องของ
ที่มาสมมุติมางานแบบนี้แผนกไหนเดินมาถึงก่อน
เมื่อพวกสนามมาก่อน
สนาม
พวก
ใครพวกสนามครับยกมือครับใครเป็นสนามครับ
อันนี้คุยกับผู้จัดการก่อนไปไอ้
ใครเป็นสนาม ผมเป็นสนาม
เนี่ยหลานหลานชายดูแลดูแลทั้งหมดเลยเนี่ย
ไหนครับ โอ้นี่หลานชายพี่เอก
ใช่
โอ้
อันนี้หลานชายนนนนนนลูกชายนนลูกชาย
พี่ นี่ลูกชายเรา
นนลูกชาย
ลูกชายจริงๆเลยเหรอพี่
ครับผมรำมโนรา เดี๋ยวได้ดูคืนนี้
เดี๋ยว ลูกชายจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวได้ดูได้รำมโนรา
ได้มีอะไรบางอย่างในรายการเราแน่นอนเออ
อ่ะ อ่ะต้องมาที่เนี่ยเราถึงเห็น
เราจะพูดจริงๆไหมแบบนี้
อืม
และมีแผนกสนามมาถึงก่อน
แผนกสนามก็คือแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นรั้ว
รั้ว
เพราะเพราะคนคนรั้วเนี่ยเหมือนพวกทำ landscape นะ
ครับ
เพราะว่าจะต้องมารู้ว่าวางวางเวทีเดี๋ยวต้องให้คุยกับหัวหน้าทีมพี่อ้วนไปไหนแล้วพี่อ้วนพี่อ้วนไปไหนนะเดี๋ยวมาดู
ไหนคนรั้วแผนกรั้ว แผนกสนามแผนกสนามแผนกรั้วเดี๋ยวก็หาย
เอาละเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
พี่ครับแผนกรั้ว
คนเนี้ย คนนี้ดูแลทั้งหมดเลย
พี่คือชื่ออะไรครับพี่
มุกกับอ้วน
พี่มุก
ชื่ออ้วน
พี่อ้วน
วัน
ครับ
พี่อ้วนมาดูสนามสมมติมาดูพี่ต้องกั้นรั้วอย่างเงี้ย
คือเขาต้องเป็นคนวางคือเขาคุมสเกลทั้งหมดคนนี้เหมือนคนจัด
ก่อน
landscape เพราะว่าต้องมาดูทั้งหมดเลยทั้งเวที ฉากของเวทีมุมของเวทีแล้วแบ่งอย่างนี้แล้วจะเก็บรั้วขนาดนี้จะต้องจุคนได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
ต้องคำนวณทั้งหมดเลย
อืม
และคำนวณวิธีเข้าวิธีออกด้วย
ว้าวคำนวณใช้อะไรเป็นหลักพี่มันยากยังไงครับไองานเนี้ย
เป็นความสามารถพิเศษ
ประสบการณ์ครับ
อ่า
มันยากยังไงพี่
กะเอา มันก็ยากครับ
ประสบการณ์
มันไม่ใช่ว่าแค่ตั้งรั้วอย่าง
เพราะว่า
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมองทิศด้วยว่า
เงี้ยครับ
ว่าทิศทางยังไง
ทิศทางไหนอะไรยังไงคนเข้าทางไหนสะดวกออกทางไหนสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวเหมือนคนที่คนวางฮวงจุ้ยอ่ะ
ใช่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 ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ครับ
สุดยอด
พี่วันนี้อยู่กับผมมาสามสิบปี
พร้อมกับศรีวิชัยโชว์
เอาก่อน
ก่อนดีครับ
ก่อนศรีวิชัยโชย
ศรีวิชัยโชว์ประมาณกี่ปีที่แล้วพี่
สิบเก้า
สิบเก้าเกือบยี่สิบปีพี่อ้วนอยู่มาสามสิบ
ใช่อยู่ตั้งแต่ผมเป็นลูกน้องของอาสันเสริญ
ตั้งแต่เริ่มต้นวันนั้นจนถึงวันนี้ คนคนนี้เป็นคนยังไงครับ
ดีครับ <laughs> ครับดีมากๆเลยครับผม
แค่นี้เลย มีมากกว่านี้ไหม อิทธิพลไหมชอบแบบเจ้านายเจ้ากี้เจ้าการไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ ก็คุยกัน เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเลย
พี่อ้วนอย่าหนีผมสิครับพี่อ้วนอย่าหนีผมไปเรื่อยๆหนีผมยังไงพี่
<laughs> อยู่กันแบบพี่แบบน้องเลยครับ
อืมอะไรที่ประทับใจพี่เอกครับ
มันหลายอย่างอยู่ครับ
อะไรอะพี่ สามสิบปีอะไรที่ซื้อใจเราเออ
คือคือ คือในยามที่แบบ ในยามที่ไม่รู้ที่ผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนนอกอะ
<laughs>
หัวหน้าผมอยากได้รถ ผมอยากจะ
แกก็ให้
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
<laughs> ครับ
จริงๆ
ครับ หัวหน้าผมขาดเหลือไอ้นู่นไอ้นี่เออเงินไม่พอซื้อรถอะไรแกก็ให้หมด
เออ
ครับ
คือเป็นหลักอะเป็นหลักเป็นหลักก็อยู่ด้วยกันเหมือนเหมือนเหมือนทุกคนอะพวกแกนนำทั้งหมดที่บ้านที่
เออ เออ เออ
ที่บ้านหลังเนี้ยเหมือน
นี่คือพี่ต้องวางแบบนี้เลย วางเนี่ยโอ้ดูอลังการมากพี่เมื่อกี้เข้ามานี่ดูแบบโอ้โห
ใช่ นี่นี่คนหนึ่งเป็นเป็น key man แรงสำคัญเนี่ย
คนไหนครับ
คนที่หิ้วขวดน้ำนี่นี่เป็นเป็น sound engineer นะ
ชื่ออะไรครับ
พี่ออสพี่ออส
พี่ออสสวัสดีครับ
นี่ก็อยู่กันมาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนวงศรีวิชัยโชว์
โอ้
ก็คือเป็นคนที่เก่งเรื่อง analog mix เสียงทุกอย่าง
พี่ออสครับ
ทั้งหมด
สวัสดีครับพี่สัมภาษณ์หน่อยครับ พี่เอกหัวหน้าของเราเป็นคนยังไงพี่
เฮ้ยพูดดีๆ
คนดุดุครับ
ยังไงครับ
แต่จริงใจครับ
เป็นคนดุดุแต่จริงใจอะไรที่ดุเรื่องอะไรที่ดุบ้างพี่
ครับ
พี่ช่วยถือนะครับพี่ช่วยถือนะครับพี่ออสโอเคถือแล้วพูดใส่ไมค์นะพี่อะไรที่ดุเราแล้วเราเราแบบประทับใจนี่คือเอ้ยดุเราอะ
ดุทุกอย่าง เอ่อคือทำไม่ได้ตามสเปคของเขาเขาจะดุทันที
ถ้าแสดงว่ามีกฎกติกากันอยู่
ไม่หรอกมันผมว่ามันเป็นมาตรฐานตัวพี่ออสเองเขาก็รู้ไม่ใช่เขาไม่รู้
ไม่มีไมค์พี่
ไม่ว่าไม่ว่าอะไรคือเขาก็รู้หมดแหละ
ครับ
ไม่ใช่เขาไม่รู้แต่ว่าอย่างสมมตินะว่าว่าวงจะเล่น
ครับ
วงจะเล่นแล้วคนกำลังแน่นเอียดแล้วและเขายังนั่งออกอ่านั่งนั่งเอาเอาหัวแรงนั่งนั่งจอแจ็คอยู่อ่ะก็นั่งจอเขาไปทีละชิ้นส่วนคือเขาไม่เกี่ยวอ่ะ
งานละเอียดงานละเอียด
คือคือ คือของเขาเป็นคนที่เนียบมากทุกอย่างเนียบมากอ่ะ
อ่าฮะ
เรื่องเรื่องเครื่องเสียงของเขานี่แบบแน่นอนมาก
อ่า
แต่ว่าพี่ออสเดี๋ยวอีกห้านาทีเดี๋ยวคนจะด่าแล้วนะเดี๋ยวคนจะโห่แล้วนะเราไม่มีอะไร แล้วก็
อ่าจริงป่ะจริงป่ะพี่วันจริงๆเลยใช่ป่ะ
พอ แล้วพอพอสักพัก พี่ออสเดี๋ยวมันทันเลยจากนี้เดี๋ยวคนโหแล้วนะ พี่ออสจะไม่ทันแล้วนะเงี้ย
<laughs> จบเป็นอย่างนั้นจริงๆ
แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเขาเป็นคู่บารมีกับผม
อ่า
คือระบบเสียงอะไรต่างๆถ้าไม่มีคนนี้จบ
ตามติดชีวิตเอกชัยศรีวิชัยในวันนี้ณเมืองพังงาเราก็มาอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการตั้งเวทีคอนเสิร์ตศรีวิชัยโชว์ โอ้โห ในหัวของเราถึงขั้นลงมาดูงานเองทุกขั้นตอนแบบนี้เลยนะเนี่ยถึงว่าคอนเสิร์ตศรีวิชัยโชว์ยังคงคอนเซปต์ความอลังการและเต็มไปด้วยคุณภาพคับเวทีแบบร้อยอย่างแรงแรงสุดๆไปเลย
ดีมากๆนี่ก็จะเป็นเป็นฝ่ายกราฟิก
นี่คนนี้เป็นใครพี่
เป็นผู้จัดการ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ไม่ใช่เป็นมือปืนไม่ใช่นะ
เอาไม่ใช่พี่ชี้เหรอไม่ใช่พี่ชี้เหรอ
แล้วไม่บางทีเวลาคนชอบมองว่าพี่เอกอะมีมือปืน
พี่เอกดูเป็นมีอิทธิพลเรา
ใช่ไม่ก็เพราะนี่แหละมันเป็นเกลอเป็นเพื่อนกันแล้วมันเดินตามหลังแล้วมันเองเนี่ยเขาเป็นดูแลคิวเขาก็นึกว่าเป็นผู้จัดการ
อ๋อ
ไอ้นึกว่าเป็นเป็นมือปืน
คนคนนี้เองพี่ชื่อพี่
อะไรนะครับ
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
เอาพี่ศักดิ์ครับ
พี่ศักดิ์ก็คือเป็นคนที่สร้างตำนานว่าพี่เอกดูเป็นมีอิทธิพล คือคนนี้เวลาเอกชัยเอกชัยศรีวิชัยเดินไปพี่ก็เดินไป
ไม่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอก
ก็เป็นเพื่อนกัน
อ่าฮะ
เป็นเพื่อนกัน
อยู่กันมายี่สิบกว่าปี
เป็นเกลือกัน ยี่สิบปี
ครับ
ลูกสาวมันก็ยี่สิบแล้วตอนนี้
เออ
ตั้งแต่ลูกยังไม่มี
เดี๋ยวบอกเยอะๆเขาหาว่าเราแก่
มาอยู่ด้วยกันคือเป็นผู้จัดการ
ก็อยู่ด้วยกันตลอด
ครับผม ดูแล
ดูแลกัน
ว้าว
ช่วยเหลือดูแลกัน
ดูแลกันกินไปด้วยกันไป
อะไรคือสนุกที่สุดสำหรับอยู่ที่อยู่กับพี่เอกครับ
ได้จีบหญิงไง
โอ้โหเนี่ยแดนเซอร์ข้างหลังเนี่ย มีชีวิตชีวาเลย
ไม่ ไม่มาล้อเล่น
แดนเซอร์ไอ้ยะ
ล้อเล่นไม่ล้อเล่น
ก็ หนึ่งได้เที่ยว
อ่าฮะ
เพราะปกติก็
ทั่วประเทศเนาะ
ผมก็มีธุรกิจของผม
ครับ
ไม่ค่อยมีเวลาจะเที่ยว
แล้วนอกจากความสนุกแล้วปุ๊บอะไรที่แบบประทับใจพี่เอกครับ
ประทับใจก็โอ้ ทุกอย่างเลยครับรู้ใจกันหมด
ยังไงพี่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่างเช่น พี่เอกชอบอะไรครับ
การช่วยเหลือนี่คือเป็นคนให้ชีวิตผมนะครับเนี่ย
ชอบกินอะไร
ครับ ผมก็ลำบากมาก่อน
ยังไงพี่
เขาได้ทุกอย่างครับผม
ไม่หรอกไม่ไม่มัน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 ผลัดกันมากกว่าผลัดกันช่วยเหลือมากกว่ามันไม่ใช่ว่าผมไม่ช่วยเหลือเขาฝ่ายเดียวหรอกเวลาตอนที่เราทุกข์ใจเราลำบากใจอะไรเฮ้ยเพื่อนกูอย่างนี้ไม่ได้กูอันนั้นไม่ได้
อ๋อ
ก็พึ่งพากัน
มันมันก็มาดูแลเรามันก็ไม่เคยห่างเราอ่ะ
เหตุการณ์อะไรพี่ที่พี่เอกให้ชีวิตครับ
โอ้ เยอะแยะมากมายครอบครัวครับ
ก็หลายหลายอย่างละตอน
เรื่องของ
เรื่องครอบครัว
ยังไงฮะ
ครอบครัว
เรื่องครอบครัวเป็นหลักใหญ่เรื่องครอบครัวเป็นหลักใหญ่เวลาครอบครัวเนี่ย
เรื่องครอบครัว
มันจะมีช่วงที่ที่แบบโลสุดมันก็มีนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
ครอบครัวมันจะมีช่วงที่แบบเหมือนครอบครัวจะแตกสลายอย่างนี้มันก็มี
ใช่ อืม
อ่า
แต่ทุกครั้งที่ที่ที่เวลามีเป็นอย่างนั้นเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดอยู่ด้วยกัน
ก็มีเขาเนี่ยแหละครับ
อ่า
ตลอดก็คอยช่วยเหลือกัน คือพี่เนี่ยในวงอ่ะพี่พูดได้เลยนะบ่อยพี่ไม่ได้เป็นคน มาโม้หรอกถามเด็กรอบหลังดูได้เลยว่า อะไรบ้างที่เขาอยากได้แล้วเขาไม่ได้ถ้าอยู่ในวงพี่อ่ะ
อ๋ออ๋อ
อ่าคือทุกคนอ่ะให้หมดอ่ะ คือพี่เนี่ยตังติดกระเป๋าไม่ได้อ่ะ ถ้าตังติดกระเป๋าถ้าเด็กบอกเอ้ยหัวหน้าผม ขาดไอ้นี่นะเอาเอามึงขาดเท่าไหร่เอาเอามึงเอาไปไปซื้ออะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าคนคนนั้นต้องเป็นคนทำงานนะ
เออเออ
ไม่ได้หมายถึงว่าขึ้นมาเดินแล้วเตะเตะอยู่ในวงแล้วพี่ก็จะหลับหูหลับตาให้ไม่ใช่แต่ถ้าเราดูว่าใครทุกคนเนี่ยแบบถวายชีวิตให้กับองค์กรนี้ถวายแบบ คือทุกคนแบบทำ
ให้ใจอ่ะ
ทำงานให้ใจกับองค์กรเนี่ยในยามที่เขาเขาลำบากอะไรตั้งเราก็ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่ด้วยกันตลอดเราไม่เคยหนีกันนะแล้วพี่ไม่ใช่เป็นหัวหน้าวงที่บอกว่าเฮ้ยมานั่งอยู่สบายกว่าคนอื่น พี่เชื่อไหมว่าพี่เพิ่งจะมีรถ ที่แบบ อ่า มีห้องนอนมีอะไรเนี่ยมานั่งจอดไว้ข้างหลังอ่ะ
มอเตอร์โฮม
ปีนี้ ที่ทำอย่างนี้เพื่อว่าให้แม่ก็ได้ขึ้นไปนอน
อ่าฮะ
คือพี่เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกลูกน้องอะว่าถ้าพี่นั่งแต่งตัวอยู่ข้างหลังแล้วพี่ลูกน้องแต่งตัวข้างหลังใช่ไหมแล้วพี่อยู่ในรถตู้มีแอร์สบายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
พี่ก็ไม่รู้พี่จะรู้สึกไม่ดีอะ
อ่าฮะ
มันก็อยู่ด้วยกันน่ะไปไหนก็ไปด้วยกันกินข้าวก็กินอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีคำว่าหัวหน้าหรอกมันมีแต่ผู้นำครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ย
โดยปกติแล้วเวลาที่พี่เอกจะเดินทางไปไหนมาไหนพี่เอกก็จะมีคุณแม่ไปด้วยทุกครั้งซึ่งคุณแม่ของพี่เอกก็จะมีรถประจำตำแหน่งสีขาวคันนี้นี่แหละครับที่พี่เอกซื้อให้กับคุณแม่โดยเฉพาะว้าว นี่ผมคิดว่ารถฟักทองซะอีกนะเนี่ยมาจอดต้อนรับตั้งแต่หัววันเลยทีเดียวผมว่าเราเดินเข้าไปหาคุณแม่กันดีกว่านะครับ
แม่สวัสดีครับ ผมบวยครับแม่ก็ มารายการตามติดชีวิตลูกทุ่งแม่
อ๋อครับ
ก็ขอให้แม่อวยพรหน่อยครับเมื่อกี้พี่เอกบอกว่าการที่ให้ผู้ใหญ่อวยพรเป็นสิ่งที่ดีมาก
ได้แล้ว
ก็อยู่เย็นเป็นทุกข์จะจะกายเราไม่รวยนะลูกนะ
อ่า
ทำอะไรเจริญเจริญครับ
อ่าท่านนะ โอเค
เยี่ยมเลยขอบคุณครับแม่
<laughs> เข้าใจไหม
เข้าใจครับก็ทำอะไรอยู่เย็นเป็นสุขก็สุดท้ายก็ให้เจริญเจริญ
อะไรบ้าง ให้ร่ำรวยเงิน
ร่ำรวย
ร่ำรวยเหมือนเหมือนเอกชัยนะครับ
ทองให้ครอบครัว
โว้ยได้แล้วเนี่ยต้องไม่มีเงินอยู่กับตัว เจเองก็ใจจ่ายหมด
ถึงพระมาละ
ผมอ่ะอุ้ยนี่นี่ นี่แม่มีของดีให้นี่ของพี่เอก
โอ้ มีมีนะ
นี่ขอบคุณครับแม่สาธุนี่หลวงพ่ออะไรครับแม่ พระพุทธเมตตาว้าว
เขาไปวัดเรื่อยไงแล้วก็ไม่ชอบไปทำบุญเขาก็ได้พระวัดโน้นวัดนี้มา
โอ้ พุทธชยันพุทธชยัน สองพันหก
เคยมีอยู่เคยมีอยู่วันหนึ่งนะ
โอ้แรก
ตีสามมาคุณแม่ ก็ตีสามเรายังไม่ได้นอนกันใช่ไหมครับเพราะว่าเราเลิกจากคอนเสิร์ตกว่าจะไปถึงโรงแรมเงี้ยตีสามแล้วก็จะจูงแม่เข้าลิฟต์อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วผม
แม่ก็ยังไม่นอนด้วย
ใช่ก็ไม่นอนก็ไปด้วยกันไงแล้วก็ไปเข้าโรงแรมแล้วก็เดินกลับเข้าลิฟต์แล้วก็หันไปมองหน้าแม่ผมก็ร้องไห้อ่ะเพราะแบบ เฮ้ยทำไม ตีสามแล้วอ่ะคนอื่นก็ควรจะได้หลับได้นอนแล้วแม่กับเรายังไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ เฮ้ยเรา ทำร้ายแม่มากหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า แบบผมรู้สึกแย่เลยนะ
อืม
นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมประกาศปิดวงในปีนี้เป็นปีสุดท้ายก็คือก็คือเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแต่เป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบ
อืมอืม อืม
ไม่อยาก ไม่อยากเดินทางไปไหนมาไหนกันกลางค่ำกลางคืนแล้วแม่ก็ไม่ได้นอนอะไรเงี้ย
อืม ศรีวิชัยโชว์ผลิตนักร้องทั้งหมดกี่คนแล้วครับ
ที่มีชื่อนะครับ ที่มีชื่อมีน้องเจี๊ยบเบญจพร มีดวงจันทร์สุวรรณี หลวงไก่ เอาที่หลักๆเลยนะสามสามคนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นมโนรานี่เยอะมโนราในภาคใต้นี่ประมาณห้าหกคณะที่เป็นลูกศิษย์พี่
อืม
หนังตะลุงก็เป็นสิบคณะที่เป็นลูกศิษย์พี่ก็ที่ดังสุดก็มีนะหนังตะลุงหนังเดี่ยว
อืม อืม
น้องเดี่ยวที่ว่าตาบอดนะครับ
มาแล้วแดนเซอร์เริ่มตามมาแล้วครับ ฮัลโหล
พวกนี้นะบางคนก็ไปทำงานแบบว่า ดีๆนะบางคนอ่ะทำงานเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่พอวงเปิดเขาอยู่ไม่ได้อ่ะ
เอ้าเหรอพี่
เขาต้องกลับมามาอยู่กับวง มันเหมือนกับเป็น ผมก็บอกไม่ถูกนะมันเป็น
รวมสถาบัน
ผมว่า ศูนย์รวมใจผมไม่ได้ว่าผมว่ามันอยู่ที่ผมอ่ะ
อ่าฮะ
คือเด็กมันมัน มันรัก
เก็ตเลย เยี่ยมเลยพี่
แม้กระทั่ง
นี่ทยอยมาละ
บ่อยแม้แม้กระทั่งผู้หญิงอ่ะบางทีแบบบางคนจับปวดเจ็บนมอ่ะ ป๋าเนี่ย หนูปวดตรงนี้ป๋าจับดูสิมันเนี่ยมันเป็นก้อนอ่ะเป็นคือเขาลืมอ่ะเขา เขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ย เรา
เหมือนเป็นพ่อ
เอออันนี้คือเรื่องจริงนะ
อ่าฮะ
เด็กๆบางคนอ่ะป๋าเนี่ยหนูเจ็บตรงเนี้ยหนูเจ็บตรงเนี้ยป๋าจับดูดิ คือแล้วเราบางทีเราก็ โอ้ คือเขา เขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นคนเป็นคนนอกไง
อ่าฮะ อืม
แล้ว เขาก็คือคงคิดว่าแบบ เอออยากให้อยากให้พ่อดูว่ามันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
เข้าใจว่าแต่ว่าโดยความที่ว่าเฮ้ยเราไม่ใช่พ่อลูกกันนะแล้วมันเราก็รู้สึกอะแต่ว่า ไม่ได้ไปกล้าไม่กล้าไปแตะหรอกแต่ว่าก็เรารู้สึกได้ว่าเด็กเขารู้สึกกับเรายังไง
เขาให้ความรักกับเราแบบนั้น
ใช่ใช่ สำคัญมาก
อ่า
วงมันถึงอยู่กันแบบ เวลาเต้นเหมือนกันนะบวย
อืม
เด็กที่เนี่ยที่เต้นอ่ะไม่ได้เต้นเพื่อเอาเงิน
ครับ
อันนี้สำคัญสุดเลยผมว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญที่สุดของการแสดงเด็กที่เต้นที่นี่ไม่ได้เต้นเพื่อเอาเงินแต่ทุกคนเต้นเพราะทุกคนรักองค์กรนี้
อ๋อ
กูมีความสุข
อ๋อ
ไม่ไม่ได้คิดว่าเฮ้ย กูออกมาเต้นเพื่อให้มันจบงานไปวันหนึ่งไม่ไม่มีเลยพี่กล้าพูดได้เลย
อ๋อ ช่วยขนไหมครับ นี่แดนเซอร์ป่ะครับ ใช่ป่ะครับ อ๋อเยี่ยมเลย มาจากไหนครับเนี่ย
จากสงขลาครับ
ฮะ
สงขลา
ผมมาจากสงขลาชื่ออะไรครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อป้อครับ
ชื่อป้อโอเคป้อทำอะไรที่ที่สงขลาครับ
อ่าเรียนครับ
เรียนอะไรครับป้อ
เรียน เรียนคอมครับที่สงขลา
เรียนคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาแดนเซอร์อยู่กับพี่เอกกี่ปีแล้วครับ
ปีที่แล้วครับ
อ๋อมาปีที่แล้วเป็นไงทำไมถึงมาอยู่กับ เรียกว่าป๋าปะเรียกว่าอะไร
เรียนป่าครับ
เอาอยู่กับป๋าครับ
ก็ชอบด้วยครับชอบ รักใน การเต้นด้วยครับ
อ่ารักเต้นแล้วทำไมวงอื่นก็มีทำไมต้องมาอยู่กับป๋าครับ
ก็เกิดที่นี่ครับแล้วก็คุ้นเคยกับวงป่ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
อ๋อ สุดยอดเชิญครับเชิญครับเชิญครับเออขนอะไรมันอุ้ยโทษพี่
ไปแล้วลูกไป <laughs>
โอ้กางเกง นี่เขาซ้อมแล้วเหรอพี่
ไม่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  จะตั้งเพื่อจัดจัด พวก
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าพวกเสื้อผ้า
ให้มันพบบางทีพี่โชว์โชว์ทีนึงมีทั้งหมดกี่ชุดอะพี่
โอ้เยอะมากเว้ย มันจะมีรถบรรทุกมาคันเดียวเลยเฉพาะเฉพาะเรื่องเสื้อผ้า
ผมเห็นแต่ละคนก็เริ่มตั้งแล้วเริ่ม
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยแก่กว่าเพื่อนเนี่ยอยู่นานกว่าเพื่อน
คนไหนคะ
ตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
คุณคะ ได้ข่าวว่าข้าไม่ตายเหรอคะ
เนี่ยเนี่ยคนนี้อยู่คนนี้อยู่นานคนนี้อยู่นานเจี๊ยบไปอยู่นานกว่าเพื่อนเลย
คุณคะ คนไหนคนนี้ เจี๊ยบเจี๊ยบมานี่เลยเจี๊ยบ มาเร็วมาเร็ว ถือไม้หน่อย อยู่กับป๋ามากี่ปีแล้วครับเจี๊ยบ ถือไม้สิคะ สวัสดีค่ะเจี๊ยบ อยู่มากี่ปีแล้วครับเจี๊ยบ
สิบกว่าปีค่ะ
สิบกว่าปี
ประมาณสิบสิบหกสิบเจ็ด
ป๋าเป็นคนยังไงฮะ
สิบหก
ปีได้ไหม
สิบสิบเจ็ดปีอะค่ะ
ได้ประมาณสิบเจ็ดปีนี่อยู่ประมาณสิบเจ็ด
ป๋าเป็นคนยังไงครับป๋า
น่ารักค่ะ
น่ารักดุไหมดุไหม
ไม่ดุค่ะ <laughs> ดูเวลางาน
เอ้ ย อ๋อส่วนใหญ่จะดุเรื่องอะไร
<laughs> ดูเรื่องงานค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีครูคนควบคุมน้องเอกไปไหนละเอกอ่าคนนี้ทำร้านเวดดิ้ง
ไหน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 
มานี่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 นี่
ทำรถเวดดิ้งเหรอ
อันนี้ก็ก็มีร้านใหญ่โตแต่ว่าอยู่พอถึงเวลาเขาก็ต้องมาอยู่วง
อ๋อ เหรอเหรอเหรอทำไมอ่ะมันอะไรดึงดูดถึงต้องมา
ครับ อยู่กับป๋ามาหลายปีแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ
ประมาณสิบปีครับ
สิบปี
กว่าไหมเอกเอกมาตั้งแต่พอจบมสามอ่ะ
ประมาณสิบสองปีอะครับ
น่าจะหมากว่านั้นไหมหรอกเอกมาตั้งแต่เอกตอนเอกเก็บหมอซ้ำหมอซ้ำเลยใช่ไหม
ครับ
หมอซ้ำยังไม่จบด้วยมาตอนนั้นน่ะมา อยู่เรื่อยๆตั้งแต่เต้นไม่เป็นจนเป็นครูคุมเอง จนเป็นครูคุมเป็น choreograph เองแล้วก็ท่าเต้นคิดเองแล้วจนกระทั่งมีร้านเปิดร้าน อะไรอย่างเงี้ยแต่พอวงวงเปิดเขาอยู่เขาก็ต้องมา
เออ ได้อะไรจากที่นี่ครับศรีวิชัยโชว์เนี่ย
คือได้ประสบการณ์ได้อะไรเยอะแยะจาก จาก จากที่ว่าไม่เคยแบบ อยู่ระดับพื้นพื้นคือเราสามารถยกระดับเกรดตัวเองมาระดับหนึ่งครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ป๋าครับพี่เอกชัยครับเพราะป๋าเป็นคนที่ว่าคอยสนับสนุนในตัวของของผมเองอะครับ มาตลอด แนะนำให้แฟนๆรู้จักแนะนำให้คนทั่วไปได้รู้จัก จนมาเป็นถึงทุกวันนี้ครับ
พี่ดูแลทั้งหมดมาตลอด สิบเก้า ปีของวงที่โชว์ขึ้นมา
ถูกครับถูกครับ ไม่ใช่ดูแลแต่ตัวดูแลทั้งครอบครัว
อ่า
ดูแลหมดอ่ะ
การที่จะสร้างตัวเองให้เป็นบุคคลที่คนอื่นเคารพรักได้มากมายขนาดนี้ ผมว่านอกจากจะใช้เวลาแล้ว ยังต้องสร้างบารมีเยอะพอสมควรเลยทีเดียวละครับ